ถ่ายวิดีโอจริงๆ ด้วยฟังก์ชัน SHOTGUIDES ของแอป DJI Mimo จะเป็นยังไงไปรับชมครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยวนี้นะครับผมจะมาสอนเพื่อนใช้ฟังก์ชันตัว SHOTGUIDES ที่เขาอัปเกรดมากับตัว OM5 นะครับในแอปของ DJI Mimo นะครับ ฟังก์ชันตัว SHOTGUIDES นะครับเขาก็จะมี template ให้เราเลือกมากครับ อยู่ที่เราจะไปสถานที่อะไรต่างๆนะครับ เช่นเราไปสวนสาธารณะ park ธรรมชาติ Natural หรือว่าจะไป beach นะครับ beach ก็ยังมีแยกให้อีกนะครับว่าเราจะเป็น couple หรือว่าเป็น beach trip หรือว่าเป็น family นะครับเราก็เลือกได้อย่างถ้าไปคนเดียวก็เป็น beach trip นะครับเราก็เลือกได้เลยว่าเพื่อนๆแต่ละคนใช้ template แบบไหนนะครับ แต่เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาทดสอบให้เพื่อนๆดูนั่นก็คือเป็น beach trip แล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูสถานการณ์จริงนะครับ ว่าจะถ่ายออกมาสวยขนาดไหนนะครับ ด้วยฟังก์ชัน SHOTGUIDES ของ DJI Mimo นะครับ
โอเคครับ พอเราเข้ามาแล้วใช่ไหมครับ เขาก็จะมีรูปแบบการเคลื่อนที่กล้องนะครับ ว่าเราจะเคลื่อนที่ไปทางไหนครับ แล้วเขาก็จะมีบอกว่าตีนี้ครับให้มองไปที่ทะเลใช่ไหมครับ ก็ให้แบบยื่นอยู่ตรงขอบอะไรก็ได้ แล้วก็ตัวคนถ่ายนะครับก็เดินทะลุเข้าไปครับ แล้วตัวรูปแบบนะครับอย่าง beach trip ครับเขาก็จะมีการแบบว่าให้เราถ่ายแบบ medium close up นะครับเข้าไปใกล้ๆบ้างนะครับเพื่อเจาะอารมณ์ต่างๆ หรือบางทีนะครับก็หันหน้าให้มาเห็น feeling แล้วก็ยังมีกับการเล่นวัตถุอะไรต่างๆ ที่เกี่ยวกับทะเลอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่จริงๆแล้วนะครับเราก็ไม่ต้องทำตามเหมือนเขาทั้งหมดก็ได้นะครับ แล้วแต่เราชอบเลยครับ พอมันมีรูปแบบแบบนี้ให้เราเห็นภาพได้อย่างชัดเจนนะครับ ก็จะทำให้เราถ่ายวิดีโอได้มุมมองต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปวิดีโอที่ผมได้ถ่ายมากันนะครับ
เพียงเท่านี้นะครับเรามีมือถือหนึ่งเครื่องกับไม้กันสั่น OM ห้า นะครับเราก็ถ่ายวิดีโอจริงๆได้อย่างแน่นอนนะครับหากเพื่อนๆคนไหนครับสนใจอยากได้ไม้กันสั่น OM ห้า จาก DJI นะครับก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ ไลน์ แอดของร้านเราได้เลยนะครับเทพแกดเจิตของเรานั่นเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาสอนทำอะไรฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับผม